สุนัขไทยหลังอานถือเป็นสุนัขพันธุ์พื้นเมืองเก่าแก่ของประเทศไทย มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดตราด มีบันทึกอยู่ในเอกสารโบราณที่มีอายุประมาณ 350 ปี พบในประเทศไทยทางภาคตะวันออก ในอดีตเป็นสุนัขเพื่อการล่าสัตว์และติดตามเกวียนทำให้สุนัขหลังอานมีอีกชื่อที่เรียกว่าหมาตามเกวียนหรือหมาพรานทำไมต้องหมาพรานน่ะหรอ ก็เพราะพวกมันสามารถช่วยปกป้องเตือนภัย ดูแลครอบครัวและทรัพย์สิน อีกทั้งยังออกล่าสัตว์ได้ไม่แพ้สุนัขล่าเนื้อของเมืองนอกด้วย และสำหรับน้องหมาสายพันธุ์ไทยที่เราจะไปพบกันในวันนี้ก็คือสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานที่ฟาร์มดร.ตุอานทองฟาร์ม
เป็นสายพันธุ์ไทยหลังอานนะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับจุดกำเนิดของสายพันธุ์นี้อยู่ที่จังหวัดตราดเป็นสายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทยประมาณ50กว่าปีหรือเกือบ100 ปีแล้วนะครับสมัยเริ่มต้นเลยนะครับเอาไปสำหรับตามเกวียนนะครับแล้วก็เอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็นเพื่อนด้วยและเอาไว้ล่าสัตว์ด้วยครับผมก็ล่าสัตว์เก่งด้วยครับสุนัขไทยหลังอานนิสัยนะครับค่อนข้างจะไม่ก้าวร้าวนะครับสอนง่ายนะครับแล้วก็นิสัยชอบเล่นชอบหยอกกับเจ้าของมากนะครับ
ลักษณะเด่นของพันธุ์ไทยหลังอานคืออะไรคะ
เด่นที่ชัดๆเลยต้องมีอานก่อนเลยครับระดับแรกนะแล้วก็มันก็จะมีเอกลักษณ์ของไทยหลังอานเนี่ยนะเช่นหูตั้งนะหน้าดำลิ้นดำนะครับเล็บดำนะครับแล้วก็หางดาบอานก็จะมีหลายหลายอย่างเนาะมันจะมีอานพินอานไวโอลีนนะครับอานเข็มอานสอนแล้วก็อานขวัญนะแล้วก็บางตัวที่หายากมันก็จะมีอานสะบักขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ไทยหลังอานแท้ๆต้องสีอะไรคะ
มันมีเด่นๆเลยนะครับก็คือสีแดงนะสีแดงเข้มนะหรือเรียกว่าสีเม็ดมะขามไหมนะเป็นแดงเข้มนะครับแล้วก็สีฟางข้าวแล้วก็สีสว่างกับสีหมอกนะครับสีที่เป็นสีเทาๆอะครับผมแล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีลายเสือเลยแต่ทุกตัวต้องมีอานนะครับผม <laughs> บางทีมันมีลายที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าไม่มีอานก็แสดงว่าไม่ใช่สายพันธุ์แท้ครับ
เมื่อกี้ที่พี่ตู้บอกว่าอานเขามีหลากหลายเลยอะค่ะอานจริงๆมันต้องเป็นยังไงคะพี่
อานนะครับจะต้องมีเป็นลักษณะขนนะครับที่ขึ้นย้อนบนกระบาลหลังของหมาของสุนัขนะครับผม
ลักษณะรูปทรงของอานนะคะมีผลต่อความนิยมไหมคะ
มีผลนะครับถ้าอานใหญ่ๆหน่อยนะคนที่เขาเอาไปผสมหรือไปขยายพันธุ์ต่อนะเขาก็จะเน้นอานใหญ่ๆอานใหญ่เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไม่หลุดอานนะครับก็คืออานจะสืบไปที่ลูกของเขานะครับแล้วก็ค่อนข้างจะชัดนะครับแต่ที่นิยมกันมากก็จะเป็นอานสอนนะครับ
แล้วเพศผู้กับเพศเมียมีลักษณะหรือขนาดแตกต่างกันไหมคะ
เพศผู้กับเพศเมียนะครับก็ความแตกต่างนะรูปร่างเนี่ยก็พอๆกันนะครับแต่ก็จะอยู่ที่ใบหน้านะใบหน้าก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะตัวผู้ก็จะหน้าออกสั้นๆหน่อยตัวเมียก็จะออกหน้ายาวๆ
สายพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ยค่ะเขาเป็นสุนัขที่เหมาะกับใครคะที่สามารถเลี้ยงเขาได้หรือว่าควรเลี้ยง
จริงๆสุนัขสายพันธุ์นี้หรือสุนัขไทยหลังอานเนี่ยผมว่าเหมาะกับทุกคนที่ชอบเลี้ยงหมานะครับเขาไม่ดุนะแล้วก็เป็นเลี้ยงเป็นเพื่อนได้เลี้ยงเฝ้าบ้านเฝ้าสวนได้นะสามารถอยู่ในทุกสภาพที่เราจะสามารถฝึกให้เขาอยู่สมมติว่าเลี้ยงในทาวน์เฮาส์นะครับพื้นที่มีจำกัดเราก็อาจจะต้องพาเขาไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะหรือตามที่เขาสามารถที่จะเดินนะหรือวิ่งได้ถ้ามีเป็นสวนเป็นทุ่งนาเป็นสนามกว้างๆเนี่ยเขาก็จะชอบมากครับเขาชอบไปวิ่งเล่นนะครับออกกำลังกายครับ
พี่ตู่ครับการเรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของทางคอกทางฟาร์มล่ะคะทำยังไงคะ
ครับ การจัดการหรือการเลือกสรรพ่อแม่พันธุ์นะครับที่จะมาที่ฟาร์มนะครับเราก็ต้องหาคัดสายพันธุ์ที่เป็นหลังอานไทย 100% จริงๆนะครับคือสายเลือดร้อยจริงๆนะครับผมไปเอามาจากที่จังหวัดตราดเลยนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์นี้อยู่แล้วนะครับผม
เราต้องพาเขาวิ่งออกกำลังกายบ่อยมากน้อยแค่ไหนคะของที่นี่
ตอนเช้านะครับตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ผมจะทำตอนเช้านะครับเพราะอากาศดีก็พาเขาไปเดินเล่นนะครับแล้วก็ปล่อยเขาวิ่งตามทุ่งกว้างๆหรือลานกว้างๆสนามกว้างๆครับเขาชอบวิ่งออกกำลังกายมากครับ
อย่างตัวที่อยู่ข้างหน้าพี่นี้ค่ะเขาเป็นสีอะไรคะแล้วมี marking อะไรยังไงบ้าง
ตัวนี้นะครับเป็นสีเม็ดมะขามไหมนะครับผมหรือก็เรียกสีเม็ดมะขามนะครับสัญลักษณ์ก็คือ ลิ้นเขาดำนะครับดำดำทั้งแผงเลยนะครับหูตั้งนะครับแล้วก็หน้าดำนะครับแล้วก็เขาเรียกหน้ากากดำนะครับแล้วก็มีหางที่เป็นหางดาบแล้วก็ปลายหางดำด้วยนะครับเล็บดำนะครับแล้วก็มี mark ทั้ง4ขานะครับอันนี้เป็นค่อนข้างจะครบทั้งหมดนะครับผมเป็นพ่อเป็นเกรดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมมาขาเนี่ยจะไม่มีทุกตัวครับแต่ตัวไหนอาจจะมีแค่2ขาหน้าหรือ2ขาหลังแต่ตัวนี้มีทั้งหมด4ขาเลยครับ
ขอคำแนะนำในการเลือกซื้อลูกสุนัขสายพันธุ์ไทยหลังอานค่ะ
การที่คนที่อยากจะหาลูกสุนัขไปเลี้ยงนะครับในการเรียกซื้อนะครับก็คือรูปทรงเนาะรูปร่างจะต้องชัดเจนมีอานที่กำบาลหลังนะครับมีลิ้นที่ดำหรือด่างมีหูที่ตั้งแล้วก็มีใบเพชรดีกรีรับรองด้วยก็จะดีนะครับเพื่อความมั่นใจว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์ไทยหลังอาน 100% ครับผมเราจะให้ตอนอายุ2เดือนนะครับผมรับไปก็อาจจะจองตอนคลอดแล้วได้แล้วนะแต่จะให้รับไปตอนอายุ2เดือนนะครับอย่างน้อยเริ่มต้นที่2เดือนก่อนบางคนก็อาจจะมารับ3เดือนก็ได้หรือบางคนอาจจะทิ้งยาวจนครบวัคซีนครบ3เข็มนะครับผมถึงก็รับไปได้ครับ
วิธีการดูว่าลูกสุนัขตัวนี้แข็งแรงพร้อมย้ายบ้านล่ะคะ
ครับ
ต้องเป็นยังไง
มันต้องมีความร่าเริงนะแล้วก็ชอบเล่นชอบหยอกไม่ซึมนะครับแล้วก็ขนนะครับค่อนข้างจะเงางามแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็มีอวัยวะที่ครบนะครับแล้วก็มีความกระปี้กระเป๋าเนาะในการที่จะเล่นกับคนนะครับผมมันก็จะบ่งบอกถึงสุขภาพที่แข็งแรงเรื่องวัคซีนนะครับเราจะให้2เข็มก่อนเราถึงจะให้รับไปได้นะครับผม
คนที่อยากจะเลี้ยงเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วเขาต้องเตรียมค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนคะ
ในเรื่องของการเตรียมเนาะเตรียมตัวในการจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับหนึ่งก็ต้องมีเวลาให้เขาด้วยนะครับสองก็คือต้องมี ที่อยู่ให้เขาอย่างเหมาะสมด้วยและสามก็คือว่าให้เขามีอาหารที่มีคุณภาพให้เขาได้รับประทานนะครับได้กินนะครับแต่เน้นให้มีโปรตีนเยอะๆครับผม
เห็นน้องๆหุ่นดีน่ารักแบบนี้ วันนี้แอดมินขอแนะนำ Chicken Bread Slice ขนมสุนัขที่ดีต่อสุขภาพ ทำจากเนื้ออกไก่แท้ 100%ไขมันต่ำ โปรตีนสูง Human Grade หรือเทียบเท่าอาหารของมนุษย์ จากธรรมชาติ 100%ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ ไม่มีสารปรุงแต่งของดีแบบนี้กินแล้วสุขภาพดีแน่นอนค่ะ
จริงๆที่ฟาร์มเรานี่เราอาหารที่เราให้กินนะคะตัวหนึ่งเนี่ยก็จะกินประมาณ ไม่เยอะนะจริงๆวันละ2มื้อนะครับเช้าเย็นหรือวันละมื้อก็ได้นะให้เขากินนะครับก็กระสอบหนึ่งก็ตกประมาณ 600-700 บาทนะครับผม
พี่ตุ๊กคะค่าสินสอดของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานสายพันธุ์แท้ของที่คอกเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
จริงๆมันมีหลายเกรดนะครับถ้าเกรดเลี้ยงเป็นเพื่อนเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะเลี้ยงธรรมดานะครับก็เริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะครับต่อตัวนะครับจนถึง 15,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกรดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เกรดแบบประกวดเลยก็จะเริ่มต้นที่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทครับผมครับสำหรับฟาร์มดร.ตุ๊อ่านทองฟาร์มนะเรามั่นใจในสายเลือด ของไทยหลังอานที่ 100% นะครับมั่นใจได้เลยว่าถ้า เอาลูกสุนัขจากฟาร์มของเราไปนะครับก็จะได้สุนัขไทยหลังอาน 100% นะครับแล้วก็รูปทรงที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ค่อนข้างจะครบด้วยครับ